ฟิล์มใสกันรอยนิรภัยบานหน้าเป็นตัวใหม่ล่าสุด ติดตั้งเสร็จนะครับแทบจะไม่มีคลื่นน้ำเลย เนียนกริบเลยเหมือนไม่ได้ติดตั้งเลยนะครับทัศนวิสัยดีมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามิติค่อนข้างมีความเคลียร์ชัด สวัสดีครับเบนนะครับ สามสาม Clean Garage นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูฟิล์มใสกันรอยนิรภัยบานหน้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราได้จัดหามา ต้องบอกว่าตัวนี้ติดตั้งง่าย ไม่ต้องรอนานๆแล้วก็ติดตั้งออกมาเนี่ยค่อนข้างมีความเคลียร์ชัดใสและปกป้องกระจกรถคุณได้จริง ติดตั้งเสร็จนะครับแทบจะไม่มีคลื่นน้ำเลย เนียนกริบเลยเหมือนไม่ได้ติดตั้งเลยนะครับทำงานง่ายไม่ต้องรอนานด้วยนะครับและทัศนวิสัยดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูภายในกันนิดนึงไหมสำหรับด้านในนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามิติค่อนข้างมีความเคลียร์ชัด ต้องบอกนะครับว่ารถคันนี้เป็น บี วาย ดี Seal กระจกจะค่อนข้างเอียงเยอะ เอียงเยอะเนี่ยมันจะทำให้มีโอกาสจะเห็นตำหนิของตัวฟิล์มนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เห็นน้อยมากๆ เพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ ก็อาจจะยังมีน้ำอยู่บ้าง แต่ว่าต้องบอกว่าเห็นน้อยกว่าหลายๆรุ่นที่เราเคยติดตั้งมา แต่ครั้นี้พอเอียงๆเนี่ยคือต้องบอกว่าทัศนวิสัยดีมากๆเลยสำหรับการติดตั้งเพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้เลยและระยะยาวก็ต้องบอกว่าผมว่าก็ดีเช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานะครับที่จะปกป้องกระจกบานหน้าของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่คุณรู้สึกว่าการปกป้องตรงนี้มีความสำคัญกับรถคุณมากๆ เพราะว่าการเคลมกระจกบานหน้าก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับตัวรถของคุณมากนัก และบางคันเนี่ยต้องรอของเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับต้องบอกว่าที่ร้านของเรานะครับเรามีอยู่ สอง ตัวเลือกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับของแบรนด์ เอส ซี พี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของ ExoShield นั่นเองเพื่อนๆชอบแบบไหนชอบแบรนด์ไหนนะครับมาปรึกษากันได้เลยนะครับ สามสาม Clean Garage ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยนะครับหรือแวะเวียนมาที่ร้านก็ได้นะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ